กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็ เปิดคลิปมาวันนี้โอ้หัวเปียกเลยนะคุณผู้ชมก็ก่อนจะมาถ่ายคลิปก็กำลังทำการเช็ดรถให้ลูกค้าอยู่นะครับเพื่อที่ว่าถ่ายคลิปออกไปเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ดูแบบสวยๆด้วยนะฮะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ มาอยู่กับคันนี้ครับผม คอกซิ่งนะฮะคุณผู้ชมโอ้อาจจะมืดนิดนึงนะครับผมก็สำหรับคันนี้นะครับคุณผู้ชมก็เป็น1 step นะครับในการบรรทุก5ตัน นะครับมีการดามกระบะเปลี่ยนเพลาลอยนะครับเสริมแหนบใส่ล้อบรรทุกจัดทรงนะครับสวยๆนะครับพร้อมใช้งานแล้วก็ เดี๋ยววันนี้เซลต้นจะพามาดูเจ้าสเปคคันนี้กันนะครับว่าเราปรุงแต่งอะไรลงไปนะครับรสชาติมันถึงได้ออกมาประมาณนี้แหม พูดถึงเป็นอาหารกันเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมโอเคครับนี่ครับคุณผู้ชมก็ผมลืมบอกไปผมอยู่จังหวัดนครราชสีมาแล้วครับผมอำเภอพิมายนะศูนย์ก็อยู่ที่ตัวอำเภอเลยตรงข้ามที่ว่าการอำเภอนะครับ ราคานะครับคลิปนี้จะต้องบอกราคาก่อนเพราะว่า ใน1กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับราคารถ Isuzu ได้มีการปรับขึ้นทุกรุ่นนะครับรวมไปถึงรถตอนเดียวที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ด้วยสำหรับรถตอนเดียวนะครับราคารถจะเพิ่มขึ้นมา 5,000 บาทจากก่อนวันที่1กรกฎาคมนะครับ 595,000 ปรับขึ้นมา 5,000 เป็น 600,000 นะครับเป็น 600,000 แล้วนะสำหรับคันนี้ยังไม่รวมอุปกรณ์ที่ติดตั้งเข้าไป นะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ภายนอกด้านหน้ากระจังหน้าเป็นสีดำตัดเทาไฟหน้าเป็นไฟธรรมดาหรือหลอดฮาโลเจนที่เรารู้จักกันแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับสามารถติดตั้งไฟตัดหมอกที่ช่องตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับคุณผู้ชมแต่อันนี้คือเป็นสเปคเดิมจากโรงงานที่ยังไม่ได้มีอะไรมานะครับ สำหรับตัวล้อหน้านะฮะคุณผู้ชมนี่คันนี้นะครับลูกค้านะครับเลือกใช้เป็นแม็กของ Lenso นะครับ D1FC นะครับแม็กขอบ18เบอร์ยางที่ใช้นะครับ255 50ขอบ18มีหลายท่านถามเซลล์ต้นบ่อยนะครับว่าทำไมไม่ใช้24545เหมือนเมื่อก่อนนี้แล้วบอกกันตรงๆครับหลีกเลี่ยง ABS โชว์นะครับเนื่องจาก ล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยนะครับถ้ามันมีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดของล้อเนี่ยตรงนี้นะครับ สูง มากกว่ากันมากเกินไปนะครับมันทำให้เลขไมล์เพี้ยนแล้วระบบที่เกี่ยวกับวัดรอบนะครับหรือเกี่ยวกับ ABS เนี่ยมันจะเพี้ยนไปหมดเลย นะครับเราจึงต้องปรับขนาดยางหน้าขึ้นมาให้มันเป็นเบอร์50นะครับเพื่อให้มันมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของล้อรวมยางใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับฉะนั้น step นี้ที่ทำเนี่ยตอนนี้ไฟ ABS ไม่โชว์แต่ถามว่าก่อนหน้านี้ที่ทำ245 45 ไปโชว์ไหม ก็ไม่โชว์นะแต่เพียงแค่ว่าพอมายุคหลังก่อนที่จะเปลี่ยนใช้นะมันเริ่มจะโชว์ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเพลาที่เขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเฟือง ABS หรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะแต่ตอนนี้เราก็เลยต้องหลีกเลี่ยงตรงนั้นมาก็เลยใช้เป็นยางเบอร์นี้นะครับด้านหน้าก็มีการโหลดหน้าลงนะครับคุณผู้ชมนี่เพื่อจัดทรงให้มันสวยด้วยขี่ง่ายด้วยแล้วก็เกาะถนนดีไม่ร่อนเท่าไหร่ นะครับมือเปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมนะครับคุณผู้ชมจริงๆเป็นสีดำนะครับเราก็จับตัวครอบโครเมียมมาใส่ซะเพื่อให้มันสวยงาม ในส่วนของคอกนะครับนี่ หัวคอกนะครับจะเป็นเลส นะครับเป็นเลสนะครับเพื่อความสวยงามความเงางามส่วนตัวฐานที่รับน้ำหนักอันนี้จะเป็นแป๊บประปา นะครับแป๊บประปานี่โครงสร้างด้านข้างที่รับแรงบีบอัดของจำนวนสินค้าและน้ำหนักที่บรรทุกนะครับก็จะเป็นแป๊บประปาแต่ว่าส่วนไหนที่ไม่ค่อยได้รับแรงบีบอัดเขาจะใส่เป็นเลสเพื่อความสวยงามฉะนั้นอันนี้นะครับเราก็เลยจะเรียกเป็นคอกเหล็กแซมเลสละกันขนาดนะครับความสูง1.35 เมตรนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชั้นครึ่งนะครับแต่ถ้าสำหรับท่านใดเนี่ยที่บอกว่าอยากได้คอก6ชั้นครึ่ง7ชั้นครึ่งอะไรพวกนี้ที่ไม่ใช่ข้อมาตรฐานไซส์นี้นะเซลต้นบอกนิดหนึ่งถ้าเวลาสั่งกับผมอยากให้สั่งเป็นความสูง เมตรหนึ่ง80 เซนเพราะว่าต้องบอกว่าบางทีคอกที่ลูกค้าไปเห็นมาเนี่ยเขาอาจจะทันมาจากสำนักอื่นแล้วบางทีความสูงของระยะห่างแต่ละชั้นมันอาจจะไม่ได้เท่ากันนะครับเพราะมันไม่มีมาตรฐานที่เขาทำเนาะคือเหมือนประมาณว่าสำนักไหนทำแบบไหนสำนักไหนทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็กำหนดความสูงมาก็ได้นะครับผมหรือว่าจะนับเป็นชั้นแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าสมมุติว่าสั่งคอกเซลต้นเพราะเราจะสั่งเจ้าเดียวนะฮะฉะนั้นอย่างเงี้ย10ชั้นครึ่งคือเมตร 35ของผม นะฮะ เหล็กสับท้ายนะครับผึ่งเอาไว้กันตกของสินค้านะครับก็มีทั้งหมด4ชั้นนะครับ1 2 3 4 5ถ้าท่านใดสั่งคอก11ชั้นครึ่งจะมี5ตัว อันนี้10ชั้นครึ่งมีแค่4ตัวนะครับกรล็อกฝาท้ายนะครับเป็นสแตนเลสนะครับมีโซ่ล็อกโซ่คล้องมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเหล็กฉากนะครับเหล็กฉากทั้งหมดนะครับผม นี่ ส่วนตัวล้อบรรทุกด้านหลังนะครับคุณผู้ชมหลายๆท่านบอกว่าเอ้ยเซลต้นทำไมใส่แต่ล้อแม็กนะครับมีแต่ล้อแม็กหรอไม่ใช่ครับลูกค้าเลือกเองนะซึ่งถ้าท่านใดอยากได้เป็นกระทะบรรทุกผมก็มี นะครับผมก็มีกระทะบรรทุกนะฮะไม่ได้มีแค่ล้อแม็กอย่างเดียวนะครับอันนี้ใช้เป็นแม็กบรรทุก Lenso นะครับผม เพลาลอยโปรนะฮะนี่ลูกปืนใหญ่นะครับผมแล้วก็ยางเนี่ยเป็นบรรทุกมิชลิน2 2575ขอบ15จัดทรงย้ายหูแหนบหน้า นะครับขึ้น1นิ้วนะครับแล้วก็นี่ดูยี่ห้อแหนบที่ใช้ เห็นไหม3 มิตรนะครับผมนี่ชุดแหนบนะครับ ดามกระบะนะครับบนล่างอย่างหนานะครับคุณผู้ชมดามทั้งตัวเลยทั้งบนและล่าง นะครับแต่ข้างบนจะไม่เห็นแล้วเพราะว่ากระบะ liner มันปิดคลุมไปหมดเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวแหนบด้านล่างนะครับนี่เห็นไหม เมื่อกี้ที่พาดูนะครับใช้เป็นแหนบเบอร์20มิลครับคุณผู้ชม ข้างละ5ตัวนะครับ1 2 3 4 5ที่เสริมเข้ามาแล้วก็ชุดโช้คไขว้พร้อมสกีคันนี้ใช้เป็นโช้ค Profender นะครับก็สีแดงนะครับลูกค้าเน้นสีแดง นะครับก็ทำสีนู่นนี่นั่นเป็นสีแดงให้แล้วก็ตรงเตงคันนี้ลูกค้าไม่อยากย่อมากนะครับก็ใช้เป็นตรงเตงเดิมนะครับเพราะถามว่าทรงนี้นะครับก็อาจจะสูงกว่าตรงเตงย่อหน่อย นะครับแต่บางคนน่ะแบบว่าไม่อยากให้มันเตี้ยมาก นะครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็ถือว่า จัดทรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับแค่ด้านหลังอาจจะไม่เตี้ยเท่าย่อเท่านั้นเอง นะครับแต่พอบรรทุกของแล้วก็ลงมาเสมอกันกับด้านหน้าได้เลย นะครับนี่ ในส่วนของภายในนะฮะคุณผู้ชมสำหรับรถคอกนะครับก็ออปชั่นพื้นฐานนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เครื่องเล่น CD นะครับพวงมาลัยดึงเข้าดึงออกโยกขึ้นโยกลงได้เกียร์ธรรมดา คันนี้เป็นเครื่อง 3,190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตรฉะนั้นเฟืองท้ายเนี่ยต้องบอกว่าในแรงม้าแรงบิดมันเยอะฉะนั้นเฟืองท้ายรอบมันจัดกว่า ในรุ่นก่อนๆตัว 2020 ลงไปอยู่แล้วนะครับเราจึงทำโดยการเปลี่ยนเสื้อเพลา นะครับไม่ได้ไปทดเฟืองท้ายเพิ่มเติมใช้เฟืองเดิมนะครับคุณผู้ชมก็จากที่ทำมาเห็นลูกค้าก็บอกว่าโอเคใช้เฟืองเดิมก็จบทุกคันไม่ต้องไปทดเฟืองเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าอันนี้ก็โอเคและใช้งานได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้ก็ยังไงฝากนะครับเซลต้นเห็นคอมเมนต์เยอะลูกค้าบอกว่า เห็นไม่มีไฟตัดหมอกกับอะไรนะกุญแจรีโมทใช่ไหมก็เลยบางทีไปซื้อยี่ห้ออื่น นะครับมาซื้อกับอีซูซุเถอะครับลูกค้าวันนี้มันอาจจะไม่มีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปทำเพิ่มเติมเอาอย่างน้อยก็นะได้อีซูซุนะฮะคุณผู้ชม <laughs> พูดเหมือนเข้าข้างตัวเองแต่ก็แบบเชียร์ขายนิดนึงอะนะอ่ะโอเคครับผมก็ขอบคุณแล้วกันที่ติดตามนะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ